Honda CB500 Four ปี 1971 ถึง 1977 สุภาพบุรุษสายเงียบแห่งท้องถนน แม้ว่า Honda CB750 Four จะได้รับการยกย่องในฐานะ สุดยอดรถสมรรถนะสูง แต่ CB500 Four ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ย้อนกลับไปในปี 1969 การเปิดตัว CB750 Four สุดยอดรถสปอร์ต 4 สูบคันแรกของโลก ที่ผลิตเชิงพาณิชย์ มันสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้ Honda พัฒนารถสปอร์ต 4 สูบพิกัด 500 cc และ 350 cc สิ่งที่น่าสนใจคือ CB500 Four กลับได้รับการโปรโมทว่าเป็น 500 cc สำหรับคนเงียบๆ ซึ่งอาจสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆ คน ที่คาดหวังว่าเครื่องยนต์ 4 สูบจะต้องเป็นรถจักรยานยนต์สุดแรง ที่ถอดแบบมาจากรถแข่ง World GP โดยตรง ในขณะที่ CB750 Four สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นสมรรถนะที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์โดยรวม หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น Honda ในฐานะผู้ผลิตชั้นนำตระหนักดีถึงความสำคัญของการสร้างรถจักรยานยนต์ที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังขับขี่ง่ายและปลอดภัยอีกด้วย สำหรับผู้ที่รักรถมอเตอร์ไซค์อย่างแท้จริง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการกำเนิด CB500 Four CB500 Four มาพร้อมกับเครื่องยนต์ SOHC 4 สูบ ขนาด 498 cc 56 คูณ 50.6 มิลลิเมตร ให้กำลังสูงสุด 48 แรงม้า ที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 4.1 กิโลกรัมเมตร ที่ 7,500 รอบต่อนาที แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รอบจัด และมีกำลังสูง แต่เมื่อได้สัมผัสการขับขี่จริงแล้ว จะพบว่ามันควบคุมได้ง่ายอย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะในช่วงความเร็วกลาง ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล โดยไม่ต้องเค้นคันเร่งมากนัก สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆมากที่สุดคือ ความเงียบของเครื่องยนต์ จนแทบจะได้ยินเสียงแค่โซราริน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร อย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์ 4 สูบ อาจมีการตอบสนองที่ช้าบ้างในรอบต่ำ หากต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ เครื่องยนต์ 2 สูบ อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า แต่สำหรับผู้ขับขี่หลายคน ที่ใฝ่ฝันถึงการเป็นเจ้าของ รถจักรยานยนต์ 4 สูบแล้ว CB500 Four ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเทคโนโลยีเครื่องยนต์ 4 สูบ ยังอยู่ช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา ต่อมา Honda ได้พัฒนา CB 550 โดยปรับปรุงขนาดกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มกำลังในรอบต่ำและกลาง พร้อมติดตั้งท่อไอเสียแบบรวม เพื่อเพิ่มแรงบิดในช่วงดังกล่าว ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ที่ชื่นชอบท่อไอเสียแบบ4ท่ออยู่ ทำให้ Honda ตัดสินใจนำท่อไอเสียแบบ K-Triple กลับมาอีกครั้ง เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของแฟนๆในกลุ่มรถขนาดกลาง สิ่งที่น่าจดจำคือ Honda ในฐานะผู้นำด้านอุตสาหกรรม ไม่เพียงแต่มุ่งพัฒนา สมรรถนะของเครื่องยนต์4สูบเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมแนวคิดของผู้ขับขี่รถซูเปอร์สปอร์ตให้เป็นผู้ใหญ่ ที่มีความรับผิดชอบ ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญ กับการควบคุมที่เป็นเลิศ ตั้งแต่ลักษณะของเครื่องยนต์ โครงสร้างเฟรม ไปจนถึงระบบกันสะเทือน เพื่อให้การขับขี่แบบทัวริงเป็นไปอย่างง่ายดาย ด้วยเหตุผลนี้เอง รถจักรยานยนต์ขนาดกลาง ซึ่งต่อมาได้พัฒนาไปสู่คลาส 600 ซีซี จึงค่อยๆกลายเป็นกลุ่มรถที่มีสมรรถนะรอบด้านอย่างแท้จริง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรถรุ่นนี้ ก็เอามาแชร์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ